อ้าวมากันอีกแล้วครับเพื่อนๆกับการเล่นของเล่นของเราครับ ตัวนี้เป็นเจ้าเบบีนะครับเบบีกินขวดนมนะครับเป็นเด็ก เด็กจิ๋วนั่นเอง เปิดนี่ครับเปิดชีวิต นะค่อยๆคาน อ่าโอเคแล้วตัวนี้ก็ fish ปลา ส่วนตัวนี้ ยังไงครับยังไง เอ้ยหมุนได้ด้วยครับ และก็นี่เจ้ามอเตอร์ไซค์คันนี้มาดูคันนี้ก่อนว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่คิงคอง โอ้ยกล้อยกยกล้อยกล้อยกล้อ นี่เจ้าสุนัข ตัวนี้สปอยโดนะครับเป็นเจ้าแมงมุม และนี่ก็คือไดโนเสาร์อีกหนึ่งตัว นี่ก็คือเจ้าวัว อ้าววัววิ่งถอยหลัง ม้าโพนี่สีชมพูโอเคแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย